คุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ไง ถึงแล้ว โรงแรม Grand Fourwings เหรอเตอร์
ใช่
โฟวิง อู้ใหญ่อยู่นะ ใหญ่เวอร์
มุ่งหน้าทางตะวันออก แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อันนี้น่าจะเป็นคอนโดนะข้างหลัง พออยู่เข้าถูกทางไหม แวนฟอย ครั้งที่แล้วก็ไปสแตมป์ไม่ใช่บอก
เออ
ไปสแตมป์เธอไปกับไอเตอร์
เติร์ลงไปเสียตังค์หรอ
เออ นี่แหละขึ้นไปนี่ชั้นหนึ่ง
มา
ไปชั้นสี่
วันนี้เราพักชั้น ยี่สิบสาม นะครับ
นี่คือห้องที่เรามาพักกันวันนี้นะคะ เข้ามาก็จะมีกระจกบานใหญ่เลย ไปดูห้องน้ำกันซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำคือกว้างมาก อืม มีอ่างให้อาบน้ำด้วย ครบครัน มีพร้อมให้ทุกอย่าง ห้องน้ำแล้วก็ตู้อาบน้ำ กระจกเยอะมาก กระจกบานใหญ่ใครที่ชอบกระจกก็คือเลิศเลย นี่เป็นเตียงนอน เตียงนอนหกฟุตอะ king size ประมาณนี้นะคะ ห้องกว้างมาก ห้องกว้างเนาะพ่อเนาะ บรรยากาศคือดีมาก <laughs> พี่ไปดูกันไปดูกันบรรยากาศก็จะมีโซฟานั่งเล่น มีโต๊ะทำงานให้โอ้ยแต่ชอบโรงแรมนี้มีกระจกเยอะมาก น้องก็มีทีวีด้วยนะคะ มีทีวี มีกระจกบานใหญ่ โอ้ มาดู อุ้ย ว้าว ดูบรรยากาศในห้อง โอ้โห เตอร์ เตอร์ได้บรรยากาศแบบ
ใช่ไหม
วิวคือแบบดีมาก
อืมวิวดี
นี่คือ
มอเตอร์เวย์
นี่คือวิวกรุงเทพนะคะ โอ้ย บรรยากาศคือดีมากเลยอะ
อืมเป็นเค้ก
Welcome drink จากลูกชาย <laughs> Welcome drink <laughs> มี welcome drink จากลูกชาย อันนี้ของโรงแรมเหรอเตอร์ อ๋อ welcome drink จากลูกชาย ห้องบรรยากาศ คือดีมาก
นี่ก็จะเสร็จแล้วล่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ รถไฟกำลังมา ฉันถ่ายรถไฟก่อนนะเออรถไฟมา พามาชมบรรยากาศห้องพักของเราที่โรงแรม Grand Fourwings มีนกด้วย สวย ว้าวนกตัวใหญ่อะ